Good morning and welcome to a Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
This morning's scripture is Psalms ninety-one, verse four.
ข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้อยู่ในสดุดีบทที่ เก้าสิบเอ็ด ข้อสี่
He shall cover you with his feathers, and under his wings you shall take refuge. His truth shall be your shield and buckler.
พระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์ และท่านจะลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์ ความสัตย์สุจริตของพระองค์เป็นโล่และเป็นดั้ง
If we look around what's happening in our world today,
ถ้าเรามองดูสิ่งที่อยู่รอบตัวเราหรือสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้
there's no denial that we are living in a very, very dangerous time.
เราก็คงปฏิเสธไม่ได้จริงๆว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในยุคสมัยที่มันมีแต่อันตราย
You know, terrorism is on the rise everywhere.
การก่อการร้ายมันมีเกิดขึ้นมากมายในทุก ที่
You know, sickness and disease are spread. New sickness and disease are coming out.
โรคระบาดความเจ็บป่วยใหม่ๆมันก็ระบาดไปทั่ว
Violence is increasing.
ความรุนแรงก็มีเพิ่ม ทวีขึ้น
You know, hatred and racism is increasing.
ความเกลียดชังการเหยียดหยามกันมันก็มีมากยิ่ง ขึ้น
You know, we live in a very, very dangerous world.
เราอาศัยอยู่ในโลกที่มีแต่อันตราย
You know, but that should not discourage us.
แต่มันก็ไม่ควรจะทำให้เรารู้สึก ท้อใจ
You know, this is the reason why God has promises of protection in His Word.
และนี่คือเหตุผลที่พระเจ้าได้ให้คำสัญญาของพระองค์บันทึกไว้ในถ้อยคำนี้ในเรื่องการปกป้องเรา
You know, if times are dangerous,
ถ้าช่วงเวลามันอันตราย
does it mean that we Christians should just do nothing and just be fearful and, and just stay in the corner?
มันเป็นมันมันจำเป็นไหมว่าเราที่เป็นคริสเตียนเนี่ยเราจะต้องแบบกลัวเราจะต้องแบบหลบซ่อนตัวเราจะต้องไม่ควรทำอะไรเลย
Don't travel and preach the gospel.
ไม่เดินทางไม่ไปประกาศข่าวประเสริฐที่ไหน แล้ว
You know, don't meet people.
ไม่เจอกับใครเลย
You know, just hide at home.
เราอยู่บ้านอย่าง เดียว
You know, that's not how God wants us to live.
พระเจ้าไม่ต้องการให้เรามีชีวิตแบบนั้น
You know, even though we live in dangerous times,
ต่อให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่มันดูอันตรายไปหมด
we ought to live our life and do what He has <laughs> called us to do.
แต่เราก็ควรจะดำเนินชีวิตของเราและทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราทำต่อไป
But in order to have that kind of confidence,
แต่ในการที่เราจะมีความมั่นใจแบบนั้น ได้
we must really build our faith in the promises of God.
เราจำเป็นจะต้องเสริมสร้างความเชื่อของเราขึ้นในถ้อยคำของ พระเจ้า
You know, this verse is very clear
และในข้อนี้พูดเอาไว้ชัดเจนมาก
that God's will is protection for us.
ว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยที่ต้องการจะปกป้องเรา
Notice it, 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 it uses a poetic language and says, He shall cover you with his feathers.
เพราะว่าในข้อนี้ใช้คำในลักษณะของคำคล้องจองนะครับ บอกว่าพระองค์จะทรงปกท่านไว้ด้วยปีกของพระองค์
Now, please don't misinterpret this and say that God has feathers, <laughs> right?
แต่ว่าอย่าเข้าใจผิดและตีความหมายว่า อ๋อ พระเจ้ามีปีกด้วยเหรอ
God doesn't have feathers,
พระเจ้าไม่ได้มีปีกไม่ได้มีแบบขนของปีกแบบนั้น
you know. It's, it's, it's a, it's a language uh, to help us visualize how God protects us.
มันเป็นภาษาหรือมันเป็นคำที่ทำให้เราเนี่ยสามารถนึกภาพไปได้ว่า อ๋อ พระเจ้าปกป้องเราในลักษณะนี้
You've, you've seen birds or even a mother hen,
คุณก็เคยเห็นนกหรือว่าแม่ไก่
you know, that brings, uh, the babies under their wings,
ที่ก็จะนำลูกๆของมันมาอยู่ใต้ปีก
you know, to protect them.
เพื่อที่จะคอยปกป้อง ลูกๆ
You know, have you seen a mother hen sitting down?
คุณเคยเห็นแม่ไก่ที่แบบนั่งลงไปไหม
And, and you don't even see the little chicks,
แล้วคุณก็ไม่เห็นด้วยนะว่าใต้ ปีกนั้นน่ะมีลูกไก่
you know,
เล็กๆอยู่
you know, until the mother hen stands up, right?
จนกระทั่งแม่ไก่ลุกขึ้น ยืน
And you see so many chicks under the wings,
คุณถึงได้เห็นว่า อ๋อ มีลูกไก่เต็มไปหมด เลยนะที่อยู่ใต้ปีก
you know, and, and that's one way they protect their chicks.
เพราะนั่นก็คือวิธีหนึ่งที่แม่ไก่ปกป้องลูกของ มัน
And so the scripture is using a, a picture that we understand to help us know how God protects us.
และข้อพระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยก็ใช้คำพูดที่เหมือนเรานึกภาพออกและทำให้เราเข้าใจว่าการปกป้องของพระเจ้าที่มีกับเราเป็นยังไง
And so God covers us with his protection.
พระเจ้าเองก็ปกป้องเราอยู่ เสมอ
It says, under his wings you shall take refuge.
และท่านจะได้ลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของ พระองค์
You know, even though times may be dangerous and violent, but we have a refuge in God.
ถึงแม้ว่าช่วงเวลานี้จะเต็มไปด้วยอันตราย เต็มไปด้วยความรุนแรง แต่เราเองก็ได้ลี้ภัยอยู่ใต้ปีกของพระองค์
You know, there are some people who don't want to travel anymore these days because they think it's so dangerous.
ในบางคนนะครับ ในทุกวันนี้ก็อาจจะรู้สึกว่า เออ ไม่อยากเดินทางไปไหนสักเท่าไหร่ เพราะมันมีแต่เรื่องที่อันตรายเกิด ขึ้น
You know, but you can, you may be in your own home and still be, get hurt,
คุณรู้ไหมว่าแม้แต่คุณอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ที่บ้านของคุณอย่างเดียวก็อาจจะเจ็บตัว
you know.
ได้
You know, you can get hurt even in your own neighborhood.
หรือแม้แต่อยู่เฉพาะในหมู่บ้านของคุณก็อาจจะมีเรื่องเจ็บตัวเกิดขึ้น ได้
You know, so, so we cannot stop ourselves from enjoying life and doing what God called us to do.
ดังนั้นเราไม่สามารถกลัวจนทำให้เราไม่กล้าจะมีความสุขในชีวิตหรือไม่กล้าทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกเรา ทำ
You know, that is not the will of God for us.
เพราะตรงนั้นมันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตของ เรา
And so we have to really, really believe
เราจำเป็นจะต้องเชื่อจริงๆว่าพระเจ้าคอยปกป้องเราอยู่
that God protects us.
เสมอ
You know, my wife and I, we have to travel quite a bit in order to preach the gospel and do the work of God.
ผม ผมกับภรรยาในการที่เรารับใช้พระเจ้าในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์ก็มีบางครั้งที่เราจำเป็นจะต้องเดิน ทาง
You know, we have to fly many times.
แล้วก็บางครั้งเราก็จะต้องเดินทางด้วยเครื่องบิน
You know, if we don't trust in the promises of God,
ถ้าเราไม่กล้าวางใจในคำสัญญา ของพระเจ้า
you know, we can get into fear by looking at the news and all that is happening.
แล้วโดยการมองดูแต่ข่าวหรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นก็อาจจะทำให้เรารู้สึกกลัว ได้
You know, but when we believe in the protection of God,
แต่เมื่อเราเชื่อในการปกป้องของพระเจ้าเสมอ
we can have the confidence to go out and do what God has called us to do.
เราก็มีความมั่นใจที่จะเดินทางออกนอกบ้านแล้วก็ทำงานทำในสิ่งต่างๆที่พระเจ้าเรียกให้เรา ทำ
You know, notice the last part of this verse says,
ให้เราดูนะครับในส่วนสุดท้ายของข้อนี้ได้บอกว่า
His truth shall be your shield and buckler.
ความสัตย์สุจริตหรือว่าความจริงของพระองค์นั้นน่ะจะเป็นโล่และเป็นดั้งให้กับเรา
Truth.
ความ จริง
See, when we know the truth about God,
เพราะเมื่อเราเองรู้จักความจริงเกี่ยวกับพระเจ้า
and when we know the truth about His promises,
เมื่อเราได้รู้จักความจริงเกี่ยวกับคำสัญญาของ พระองค์
you know, we know for sure
เรารู้อย่างมั่นใจ เลย
that there is protection over our lives.
ว่ามันมีการปกป้องของพระเจ้าที่อยู่เหนือชีวิตของเรา
All right, so don't let what's happening in the world limit you from living your life.
อย่าให้สิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในโลกของเราจะต้องมาจำกัดเราหรือจำกัดในสิ่งที่เรากำลังทำ อยู่
You know, don't let evil, you know, uh, overcome your confidence in the promises of God.
อย่าให้สิ่งชั่วร้ายที่เกิดขึ้นมันมาอยู่เหนือความมั่นใจที่คุณมีในการปกป้องของพระเจ้า
You know, the scripture has said to us in so many different ways
ข้อพระคัมภีร์ได้พูดกับเราเอาไว้ในหลายๆช่องทางเลย
that the evil one cannot touch us.
ว่าสิ่งชั่วร้ายมันไม่สามารถจะแตะต้องเราได้
The Bible says that he who is in us is greater.
พระคัมภีร์ก็บอกด้วยว่าผู้ที่อยู่ในเรานั้นก็ยิ่งใหญ่กว่า
You know, so the decision and the choice is ours.
การตัดสินใจหรือการเลือกอยู่ที่เรา
You know, are we, are we gonna be fearful about everything in this life?
เราจะรู้สึกกลัวเกี่ยวกับทุกเรื่องในชีวิตไหม
You know, or are we gonna believe in the protection of God
หรือเราเองจะเชื่อในการปกป้องของพระเจ้า
and live boldly, courageously, and do the things God has called us to do?
และดำเนินชีวิตด้วยกำลังใจที่เข้มแข็งด้วยความกล้าหาญและก็ทำในสิ่งที่พระเจ้าเรียกให้เรา ทำ
And, and here's the thing, especially, uh, uh, those who are parents.
อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเฉพาะกับคนที่เป็นพ่อ แม่
You know, if we are fearful all the time,
ถ้าเราขี้กลัวเกินไป
we can pass that kind of attitude to our children.
คุณรู้ไหมว่าคุณเนี่ยอาจจะถ่ายทอดทัศนคติแบบนี้ไปสู่ลูกๆของคุณได้โดยไม่ รู้ตัว
You know, that is so true. I've seen it time and time again.
ผมก็เห็นมาบ่อยมาก
You know, parents live in fear.
พ่อแม่เองก็มีชีวิตอยู่ด้วยความขี้กลัว
And very soon we see the kids also are fearful about everything.
อีกไม่นานเราก็เริ่มเห็นแล้วว่าลูกๆเองก็กลัวเรื่องนั้นเรื่องนี้กลัวไปหมด
Why? Because we pass on that kind of belief system to our children.
เพราะว่าเราเองต่างหากเป็นคนที่ถ่ายทอดระบบความเชื่อแบบนั้นเนี่ยให้กับลูกๆของเรา
We may not be telling them to fear,
เราอาจจะไม่ได้เหมือนพูดด้วยปากของเราว่าจะต้องกลัวเรื่องนั้นจะต้องกลัวเรื่องนี้
but they see the life of fear we live.
แต่เขาก็เห็นว่าพ่อแม่ดำเนินชีวิตด้วยความกลัวตลอดเวลา
You know, so, so we have to think about this too.
เราจำเป็นต้องคิดถึงเรื่องนี้ดีๆ
You know, for the next generation, for our children.
ด้วย สำหรับลูกของเราสำหรับคนในรุ่นต่อไป
If they see us living boldly and courageously walking out the plan of God for our lives,
แต่ถ้าพวกเขาเองได้เห็นว่าเราดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญดำเนินชีวิตด้วยการเชื่อวางใจในการปกป้องของ พระเจ้า
you know, they will also learn how to trust in God, how to walk with God, how to be bold and
มันก็จะเป็นการฝึกฝนเขาที่จะให้ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้าด้วยความกล้าหาญ
You know, if you are a leader,
ถ้าคุณเป็นผู้นำ
whether in business or ministry,
ไม่ว่าจะในธุรกิจหรือว่างานรับ ใช้
if you are fearful all the time,
แล้วคุณเป็นคนที่ขี้กลัวไปหมดทุกเรื่อง
you will pass that on to the people who follow your leadership.
คุณก็เหมือนกำลังถ่ายทอดความกลัวตรงนี้ไปสู่คนที่อยู่ภายใต้การนำของคุณด้วย
But if they see you living a courageous, bold life,
แต่ถ้าเกิดเขามองเห็นว่าคุณดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อความมั่นใจความกล้าหาญ
you know, you will impart that kind of courage to them also.
คุณเองก็กำลังถ่ายทอดความกล้าหาญตรงนั้นลงไปสู่ชีวิตของพวกเขา
You know, this world will always be dangerous until Jesus comes back and renews everything.
คือยังไงก็ตามโลกใบนี้มันก็จะมีแต่เรื่องอันตรายเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาจนกระทั่งพระเยซูคริสต์เสด็จกลับมาแล้วก็รับเรากลับ บ้าน
But God has designed us, anointed us, and equipped us to live courageously.
แต่อย่าลืมว่าพระเจ้าเองได้ทรงออกแบบเราไว้ได้ตระเตรียมเราไว้ได้กำหนดเราไว้ว่าให้เราสามารถดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจด้วยความกล้าหาญ ได้
And that comes from knowing the truth of God.
และตรงนี้ก็เกิดขึ้นต่อเมื่อเรารู้จักถ้อยคำของพระเจ้า
It says, His truth shall be your shield and buckler.
เพราะในข้อนี้บอกว่าความจริงของพระองค์จะเป็นโล่และเป็น ดั้ง
You know, this is every time fear comes,
ทุกครั้งที่ความกลัว เกิดขึ้น
you know, just, just think about the promises of God.
ก็ให้เราเนี่ยเริ่มที่จะคิดถึงคำสัญญา ของพระเจ้า
You know, yes, I don't deny these things, deny these dangers.
ใช่ ฉันไม่ได้ปฏิเสธว่ามันไม่มีความน่ากลัวหรือไม่มีอันตราย
You know, but God is protecting me.
แต่อย่างไรก็ตามฉันเชื่อมั่นว่าพระเจ้าคอยปกป้องฉัน
He's covering me with His feathers.
และพระองค์เองก็ใช้ปีกของพระองค์ในการปกป้องฉันปกคลุมฉัน ไว้
He is my refuge,
และพระองค์เป็นที่ลี้ภัยของ ฉัน
and His truth is my shield.
และความจริงของพระองค์ก็จะเป็นโล่คอยกำบัง ฉัน
You know, let your children see that kind of faith.
ให้ลูกๆของเราได้เห็นความเชื่อแบบ นี้
You know, the thing is, sometimes we can read Bible with our children, and that's a good thing.
คือบางครั้งเราอาจจะอ่านพระคัมภีร์กับลูกๆของเราก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะ
We may preach to them at home, and that's a good thing.
ที่บ้านเราอาจจะเทศนาคอยสอนถ้อยคำของพระเจ้ากับเขาก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ดี
But you know what? The most important thing is,
แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคุณรู้ไหม
is how we live a life of faith before them.
ก็คือการดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อของเราที่ทำเป็นแบบอย่างให้กับลูกๆ ได้เห็น
You know, that is more important than just preaching to them.
เพราะตรงนี้มีความสำคัญมากกว่าแค่การเทศนากับเขา
Because when they see us, how we live our life,
เพราะเมื่อเขามองเห็นการดำเนินชีวิตของเรา
you know, how we live will be always louder than what we say.
คุณรู้ไหมว่าการดำเนินชีวิตของเราจะเสียงดังกว่าคำพูดของเราเสมอ
You know, let's trust in God.
ให้เรามาฝึกฝนที่จะวางใจในพระเจ้าด้วยกัน
Let's believe that He's protecting us.
แล้วให้คอยเชื่ออยู่เสมอว่าพระเจ้าปกป้อง เรา
And let's get out there and fulfill God's plan for our lives.
และให้เรานั้นกล้าที่จะก้าวออกไปแล้วก็ทำให้สิ่งที่เป็นแผนการของพระเจ้านั้นสำเร็จลงในชีวิตของเรา
Let's pray together.
ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ
Father, we Thank you for this word today.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับถ้อยคำในวันนี้
And we thank you
และเราขอบคุณพระองค์
that even though we are living in the last days filled with uncertainties and danger,
ถึงแม้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ในยุคสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความหวั่นไหว ความน่ากลัวหรือว่าอันตราย
your protection,
การปกป้องของพระองค์
your truth,
ความจริงของพระองค์
your promises
คำสัญญาต่างๆของ พระองค์
can cause us to live with courage.
ก็สามารถจะทำให้เราดำเนินชีวิตด้วยความกล้าหาญได้เสมอ
Thank you, Father, today
ขอบคุณพระบิดาสำหรับวัน นี้
for giving us the courage to do what you want us to do.
ที่พระองค์ได้ให้ความกล้าหาญกับเราในสิ่งที่พระองค์ต้องการให้เราทำ
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซู เอเมน
amen. Well, God bless you. See you again tomorrow.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้